ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สสปัณฑิตชาดก ชาดกว่าด้วย ผู้สละชีวิตเป็นทาน พุทธกาลสมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์พระศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา ได้เสด็จจาริก ณ สาวัตถีนคร เพื่อเผยแพร่คำสอนในหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้ให้ชาวเมืองได้ซึมซับนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตด้วยความผาสุก ทุกหนแห่งที่พระพุทธองค์เสด็จไปต่างสงบร่มเย็นภายใต้ร่มพุทธธรรม ในกาลนั้นมีกุฎุมพีผู้หนึ่งในนครสาวัตถี เลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระองค์พระศาสดายิ่งนัก กุฎุมพีผู้นี้ตระเตรียมการถวายเครื่องบริขารทุกอย่างแก่ภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธองค์เป็นประธาน เราต้องจัดเตรียมเครื่องทานทั้งหลายให้พร้อมเพรียง เร่งมือกันหน่อยนะพวกเจ้า ตั้งใจจัดเตรียมกันให้ดีๆล่ะ จะได้บุญกันถ้วนหน้าทุกคน กุฎุมพีผู้นี้ได้จัดสร้างมณฑปที่ประตูเรือนเพื่อนิมนต์ภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ประทับในบวรอาสน์ในมณฑปที่จัดแจงไว้นั้น จากนั้นจึงได้ถวายทานอันประณีตมีรสเลิศต่างๆ แล้วยังได้นิมนต์ฉันอีกเจ็ดวัน ข้าแต่พระองค์พระศาสดา ข้าพระองค์ได้จัดเตรียมทานอันประณีตต่างๆไว้ถวายแล้วตลอดเจ็ดวันนี้ ขอให้ข้าพระองค์ได้ถวายทานให้แก่องค์พระศาสดาและภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงรับการถวายของกฎุมพีที่เขาตั้งใจไว้ดีแล้ว เมื่อล่วงเข้าสู่วันที่เจ็ด การถวายบริขารทั้งปวงแก่ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนั้นก็เสร็จสิ้น หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว เนื่องด้วยเห็นในความตั้งใจจริงของกฎุมพีผู้นี้ที่ศรัทธาและมีจิตใจดีงาม ก่อนที่พระศาสดาจะกระทำอนุโมทนา จึงได้ตรัสแก่กฎุมพีด้วยความเมตตาว่า ดูกรอุบาสก ควรแล้วที่ท่านจะกระทำปีติโสมนัสเนื่องจากว่าท่านนี้เป็นวงศ์ของบัณฑิตในสมัยก่อนทั้งหลาย ด้วยว่าบัณฑิตในสมัยก่อนทั้งหลายนั้นได้บริจาคชีวิตแก่เหล่ายาจกมาถึงเฉพาะหน้า แม้แต่ชีวิตของตนก็ได้ให้ไปแล้ว จากนั้นองค์พระศาสดาจึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสเล่า สสปัณฑิตชาดก ในพุทธโอวาทแก่กฎุมพีและเหล่าพุทธสาวกทั้งหลาย ดังนี้ ในอดีตกาลวาระที่พระเจ้าพรหมทัตปกครองนครพาราณสีอย่างผาสุกด้วยทศพิธราชธรรม กาลนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้กำเนิดเป็นพระยากระต่ายอาศัยอยู่ในป่า โดยอาศัยอยู่ร่วมกับสหายอีกสามตัว ก็คือ ลิง สุนัขจิ้งจอก และนาก ว่าอย่างไรกันบ้างล่ะท่านลิง ท่านสุนัขจิ้งจอก ท่านนาก ช่วงนี้ป่าอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นจริงๆ พวกท่านสบายดีกันหรือเปล่า เราสบายดี ท่านเองก็ดูอ้วนท้วนแข็งแรงดีเหมือนกันนะท่านกระต่ายสหายรัก ส่วนของข้าไม่ไหวเลย ที่อยู่อาศัยของข้าช่วงนี้ร้อน นอนไม่ค่อยหลับเลย สหายรักทั้งสี่เป็นสัตว์ที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม โดยเฉพาะพระยากระต่าย ตกเย็นทุกครั้งก็มักจะมาพบปะกันเพื่อฟังโอวาทจากพระยากระต่ายอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง พระยากระต่ายมองดูดวงจันทร์ก็รู้ว่าวันรุ่งขึ้นคือวันอุโบสถ เมื่อทราบเช่นนั้นพระยากระต่ายจึงได้ให้โอวาทแก่สหายสัตว์ทั้งสี่ว่า พวกท่านทั้งหลาย วันนี้เราจงมาสมาทานศีล รักษาอุโบสถกันเถิด เพราะมีบุญกุศลมาก ฉะนั้นท่านจงเตรียมอาหารกันไว้เพื่อไว้แบ่งปันผู้ที่มาขอทานเถิด ได้สิ เมื่อท่านกระต่ายว่าอย่างนั้น ข้าก็ไม่ขัด ทั้งสามเมื่อรับคำแล้ว จึงพากันกลับไปยังที่อยู่ของตน เมื่อถึงวันรุ่งขึ้น ต่างก็พากันออกหาอาหารเพื่อเก็บไว้ให้ทาน ดังที่พระยากระต่ายสหายรักแนะนำ นากนั้นตื่นแต่เช้าตรู่ มุ่งหน้าไปยังฝั่งแม่น้ำคงคา ขณะนั้นพรานเบ็ดคนหนึ่งตกปลาตะเพียนได้ถึงเจ็ดตัว ก่อนที่จะนำเอาเถาวัลย์มาร้อยหัวปลา แล้วขุดดินกลบฝังก่อนที่จะข้ามไปทางใต้ของแม่น้ำเพื่อตกปลาต่อไป ถือไปก็เกะกะเปล่าๆ มันจะแย่เอา ฝังไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตกปลาเสร็จเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เมื่อนากออกหาอาหารผ่านมายังบริเวณนั้น และด้วยสัญชาตญาณของสัตว์มีประสาทสัมผัสรับกลิ่นที่ว่องไว จึงได้กลิ่นคาวปลาที่ฝังอยู่ใต้ดินลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ จึงลงมือขุดพื้นดินคุ้ยเอาปลาทั้งเจ็ดตัวที่ถูกฝังขึ้นมา แต่เพื่อความแน่ใจว่าปลานี้ไม่มีเจ้าของ นากจึงส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณสามครั้ง เพื่อให้เจ้าของปลาได้ยิน ถ้าไม่มีใครแสดงตนก็ถือว่าปลานี้ไม่มีเจ้าของ เมื่อส่งเสียงร้องเรียกถึงสามครั้งแล้ว ก็ยังไม่มีผู้ใดแสดงตนว่าเป็นเจ้าของปลา นากจึงตัดสินใจคาบปลาทั้งเจ็ดตัวไปเก็บไว้ที่รังของตน จากนั้นก็นอนถือศีล ส่วนทางฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเอง ก็ตระเวนหาเหยื่อเช่นกัน จนกระทั่ง ไปพบกับกระท่อมของคนเฝ้านาคนหนึ่งเข้า สุนัขจิ้งจอกจึงเดินเข้าไปสำรวจ หมายจะหาอาหาร แล้วก็พบเนื้อย่างสองไม้ เหี้ยหนึ่งตัว และหม้อนมส้มหนึ่งหม้อ อาหารเหล่านี้มันมีเจ้าของหรือเปล่าน้อ สุ่มสี่สุ่มห้าหยิบไปท่าจะไม่ดีแน่เลย ลองร้องเรียกหาเจ้าของหน่อยก็แล้วกัน เพื่อความแน่ใจว่าอาหารเหล่านี้ไม่มีเจ้าของ สุนัขจิ้งจอกจึงส่งเสียงร้องขึ้นมาสามครั้ง เผื่อว่าเจ้าของจะได้ยิน จะได้รีบมาแสดงตน เมื่อเห็นว่าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัว สุนัขจิ้งจอกจึงคาบอาหารที่พบในกระท่อมกลับไปไว้ยังพุ่มไม้รังของตน และเก็บไว้กินเมื่อถึงเวลา จากนั้นก็นอนถือศีล ส่วนทางฝ่ายลิงก็มุ่งหน้าไปในป่าเพื่อเก็บมะม่วงมาไว้ยังพุ่มไม้รังของตน เก็บไว้กินเมื่อถึงเวลา แล้วก็นอนจำศีลเช่นกัน ทางด้านพญากระต่าย กลับไม่ได้ออกไปหาอาหารมาตุนไว้เช่นสัตว์อื่นๆ ได้แต่นอนจำศีลอยู่ในรังของมัน เราเองจะไปเก็บหญ้าแพรกมาตุนไว้ให้ทาน ก็คงจะไม่มีใครอยากได้หญ้าแพรกไปกินหรอก จะเป็นงาหรือว่าข้าวสาร เราเองก็ไม่มี ถ้ามียาจกมาขอทานจากเรา เราจะให้เนื้อของเรานี่แหละแก่ยาจกไป ด้วยอานุภาพของศีลที่พญากระต่ายได้ทำไว้นี่เอง ได้ทำให้บัลลังก์ของท้าวสักกะนั้นเร่าร้อน ด้วยเหตุนี้ท้าวสักกะจึงได้ลงมาเพื่อพิสูจน์ศีลของสัตว์ทั้งสี่ เราต้องทดลองจิตใจของพญากระต่ายกับพวกพ้องดูดีกว่า ว่าจะมั่นคงในศีลสักแค่ไหน ทันทีที่ลงมาถึงโลกมนุษย์ ท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของนาคก่อน เมื่อเห็นพราหมณ์ยืนอยู่ที่หน้ารังของตน นาคจึงถามกลับไปว่า ท่านพราหมณ์ ท่านมาเพื่อต้องการสิ่งใดหรือ ไม่มีอะไรมากหรอกท่านนาค เราเพียงต้องการอาหารบางส่วนเท่านั้น แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด ได้สิท่านพราหมณ์ ตอนนี้ข้ามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัว ข้ามีอยู่เท่านี้ เชิญท่านรับประทาน แล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิด ไม่ต้องเกรงใจ หลังจากรับปลาจากนาคแล้ว ท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็ตรงไปยังรังของสุนัขจิ้งจอกต่อทันที เมื่อสุนัขจิ้งจอกเห็นพราหมณ์ยืนอยู่ จึงถามออกไปว่า มีสิ่งใดให้เราช่วยเหลือหรือท่านพราหมณ์ บอกมาเถิดเรายินดี เราเพียงต้องการอาหารเท่านั้นท่านสุนัขจิ้งจอก จะมากน้อยก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด ไม่มีปัญหา นี่เลยท่านพราหมณ์ ข้ามีเนื้อย่างสองไม้ เหี้ยหนึ่งตัว แล้วก็นมส้มหนึ่งหม้อ ข้าไปเอามาจากกระท่อมของคนรักษานาเมื่อคืนโน้น เท่านี้คงพอทำให้ท่านอิ่มอยู่หรอกนะ เอาไปเถอะ ข้ายกให้ท่านหมดเลย แล้วเชิญท่านเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าตามสมควรเถิด ขอบคุณท่านมาก ท่านสุนัขจิ้งจอกผู้ใจบุญ หลังจากได้รับอาหารจากสุนัขจิ้งจอกแล้ว พราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังรังของลิงต่อทันที ท่านพราหมณ์มายืนอยู่ตรงหน้ารังเราด้วยเหตุอันใดหรือ มีอะไรให้เราช่วยเหลือ บอกมาเถิด มิมีสิ่งใดหรอกท่านลิง ข้าเพียงต้องการมาขอแบ่งปันอาหารเท่านั้น แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด ได้สิท่านพราหมณ์ ข้ามีมะม่วงสุกอยู่ แล้วก็มีน้ำเย็นๆ ขอเชิญท่านตามสะดวก แล้วจะพักผ่อนใต้ร่มไม้อันร่มรื่น แถวแถวรังของเราก็ได้นะ จากนั้นแล้วค่อยเข้าป่าไปเจริญสมณธรรมเถิดท่านพราหมณ์ ขอบคุณมากนะท่านลิง จากนั้นพราหมณ์จึงได้มุ่งหน้าไปยังรังของพญากระต่าย โดยหมายที่จะไปทดสอบศีลของกระต่ายเช่นกัน สัตว์ทั้งสามตัวนี้ดำรงอยู่ในศีลดีมาก เพียงครู่เดียวพราหมณ์ก็มาถึงหน้ารังของพญากระต่าย พราหมณ์ท่านนั้นมีสิ่งใดให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า ข้าเพียงแต่ต้องการมาขอบริจาคอาหารจากท่านเท่านั้น จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ท่านจะเห็นกรุณาเถิดนะ ท่านพระยากระต่าย อาหารหรือท่านพราหมณ์ อันตัวเราน่ะไม่ได้เก็บอาหารไว้ให้หรอก ข้าวหรือว่างาเราก็ไม่มี เอาอย่างนี้ไหมล่ะท่านพราหมณ์ ท่านย่างเรากินก็ได้ แต่ท่านเป็นผู้มีศีล จะไม่ทำปาณาติบาต ถ้าอย่างนั้น ท่านก็จงไปรวบรวมฟืนมาก่อไฟ เสร็จแล้วเราจะกระโดดเข้ากองไฟย่างตัวเอง ให้ท่านทานเนื้อของเราก็แล้วกันนะท่านพราหมณ์ เมื่อเนื้อของเราสุกแล้ว ก็เชิญท่านทาน แล้วก็ค่อยกระทำสมณธรรมก็แล้วกัน เมื่อท้าวสักกะได้ฟังดังนั้น ก็เนรมิตกองไฟขึ้นมา แล้วบอกให้พระยากระต่ายกระโดดเข้าไปในกองไฟที่โหมลุกโชติช่วงนั้น ข้าเตรียมไฟไว้แล้ว ท่านกระต่าย ท่านจะกระทำเยี่ยงไรต่อไปฤา เราก็จะกระทำตามสัจจะที่ให้ไว้แก่ท่าน เราจะกระโดดเข้ากองไฟย่างตัวเองให้สุก เพื่อให้ท่านทานเนื้อของเราไงล่ะ เมื่อพร้อมแล้วกระต่ายก็สะบัดขนตัวเองสามที เพื่อไล่ให้แมลงต่างๆที่เกาะขนตัวเองอยู่หลุดไปให้หมด จะได้ไม่ต้องถูกไฟเผาตายตามไปด้วย ก่อนที่จะตัดสินใจพุ่งเข้าสู่กองไฟอย่างมิเกรงกลัว มิหนำซ้ำยังแสดงท่าทีรื่นเริงราวกับโลดเล่นอยู่บนวิมานก็มิปาน เราได้ทำตามอย่างที่บอกแล้ว เดี๋ยวพอเราสุกแล้วก็ทานเนื้อเราได้ ไม่ต้องเกรงใจนะท่านพราหมณ์ แต่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทันทีที่พญากระต่ายกระโจนเข้าสู่กองไฟ กลับพบว่ากองไฟนั้นมิได้มีความร้อนแม้แต่นิดเดียว นี่มันอะไรกันนี่ ทำไมกองไฟที่ท่านพราหมณ์ก่อขึ้นมาถึงได้ไม่มีความร้อนเลยล่ะ แล้วอย่างนี้เนื้อของเราจะสุกได้อย่างไร ท่านพราหมณ์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านพระยากระต่ายเอ๋ย เรามิใช่พราหมณ์ดอก แท้จริงเราคือท้าวสักกะ เราเนรมิตกายเป็นพราหมณ์เพื่อจะมาทดสอบศีลของท่านเท่านั้นเอง ท่านท้าวสักกะ นี่ท่านเพียงต้องการทดสอบข้าเท่านั้นหรอกหรือ เป็นอย่างนี้แล้วไซร้ผู้อื่นจะรู้ได้อย่างไรกันเล่า ถึงปรารถนาของข้าที่ต้องการจะสละชีวิตให้ท่าน มิจำเป็นที่ผู้อื่นจะต้องล่วงรู้หรอกท่านพญากระต่าย คุณความดีในการเสียสละชีวิตเพื่อให้ทานของท่านในครั้งนี้ จะคงอยู่ปรากฏตลอดไป ทันทีที่กล่าวจบ ท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็ทำการเขียนรูปของพญากระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการเสียสละครั้งนี้ให้อยู่สืบไป จากนั้นก็นำพญากระต่ายขึ้นมาจากกองเพลิง ให้นอนพักบนพุ่มไม้อย่างเป็นสุข ก่อนจะเสด็จกลับไปยังเทวโลก นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สัตว์ทั้งสี่ก็บำเพ็ญศีลรักษาอุโบสถสืบไปจนสิ้นอายุขัย หลังจากพระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ก็ทรงประกาศแก่กฎุมพีและสาวกทั้งหลายว่า นาคในกาลนั้นกำเนิดเป็นพระอานนท์ สุนัขจิ้งจอกกำเนิดเป็นพระโมคคัลลานะ ลิงกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ท้าวสักกะกำเนิดเป็นพระอนุรุทธะ พระยากระต่ายเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ